ขอเชิญเข้าสู่รายการพอดแคสต์เรื่องเล่าทอล์กค่ะ วันนี้เราจะมาชวนคุยเรื่องการเปลี่ยนแปลง แบบโอ้โห พลิกผันเลยนะคะ ของเมืองชายทะเลแห่งหนึ่งในกัมพูชา เมืองที่เคยแบบเป็นภาพฝันเลยนะ ของนักเดินทางหลาย ๆ คน เมืองนั้นก็คือสีหนุวิลล์ค่ะ เราจะมาดูกันว่าจากที่เคยเป็นเหมือนสวรรค์ริมหาดเนี่ย มันกลายมาเป็นภาพที่เราเห็นเห็นกันทุกวันนี้ได้ยังไง
ครับ ถ้าพูดถึงสีหนุวิลล์หรือที่คนกัมพูชาเรียกว่ากำปงโสมเนี่ยนะครับ สมัยก่อนนู้นๆภาพจำคือเมืองชายหาดที่สวยมากจริง ๆ นะ คือเคยติดอันดับโลกเลยด้วยซ้ำนะครับ เป็นจุดหมายยอดฮิตเลยของพวก backpacker
อ๋อเหรอคะ
ใช่ครับ โดยเฉพาะหาดโอเทรสนี่ดังมาก สวยสงบ แต่นอกจากเรื่องเที่ยวเนี่ย อีกบทบาทที่สำคัญมาก ๆ ของเขาคือ เป็นเมืองท่าหลักของประเทศเลย มีท่าเรือน้ำลึกที่เอ่อใหญ่สุดทันสมัยสุดก็อยู่ที่นี่แหละครับ
ฟังดูดีจังเลยนะคะ ทั้งเที่ยวได้ ทั้งเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจ แล้วบรรยากาศหาดโอเทรสสมัยนั้นนี่เป็นยังไงคะ คงแบบชิลๆสบายๆเลยไหม
ใช่ครับ เป็นเมืองเล็กๆ เงียบสงบมากๆ ต้นไม้เยอะ ร่มรื่น หาดทรายขาว น้ำใสๆ คนไม่เยอะเลย เหมาะกับการพักผ่อนจริง ๆ ครับ แบบชีวิตมันดู slow life ที่นั่นเลยนะ
อือหือ นึกภาพตามแล้วอยากไปเลยค่ะ แต่ภาพนั้นตอนนี้มันมันเลือนไปแล้ว อะไรคะคือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้สีหนุวิลล์เปลี่ยนไปขนาดนี้ เหมือนมีพายุเข้ามาเลย
มันก็คล้ายๆ พายุนะครับ แต่เป็นพายุที่เกิดจากหลาย ๆ อย่างรวมกัน ต้องมองภาพใหญ่ของกัมพูชาก่อน คือเขามีเป้าหมายทางเศรษฐกิจที่ชัดเจนมากนะ มีวิสัยทัศน์ สองพันสามสิบ อยากจะยกระดับประเทศ แล้วก็มีนโยบายพัฒนาอุตสาหกรรม สองพันสิบห้า ถึง สองพันยี่สิบห้า เป็นตัวขับเคลื่อนหลัก ซึ่งการเปิดรับการลงทุนจากต่างประเทศเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญเลยครับ
แล้วทุนจีนก็เข้ามาพอดีจังหวะเลย
ถูกต้องครับ โดยเฉพาะพอมีเรื่องยุทธศาสตร์ Belt and Road Initiatives หรือ บี อาร์ ไอ ของจีนเนี่ย เขาก็มองหาที่ลงทุนโครงสร้างพื้นฐานอุตสาหกรรมในภูมิภาคนี้อยู่แล้ว กัมพูชาก็เปิดรับเต็มที่ แล้วสีหนุวิลเนี่ยถูกวางตัวไว้เลยตั้งแต่ปี สองพันแปด ให้เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ หรือ เอส อี แซด เพราะมีทั้งท่าเรือทั้งชายหาดไงครับ
โห เหมือนปูทางรอไว้เลยนะคะ แล้วเขาคาดหวังกับเมืองนี้ไว้สูงขนาดไหนคะ
สูงมากครับ มีการพูดถึงขั้นว่าอยากจะปั้นให้เป็นเซินเจิ้นแห่งกัมพูชาเลยนะ
โอ้เซินเจิ้นเลย
ครับ หรือบางทีก็มองไปไกลถึงมาเก๊าแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คือเป็นทั้งศูนย์กลางอุตสาหกรรมการค้า แล้วก็ท่องเที่ยวบันเทิงครบวงจรเลย
พอทั้งนโยบายพร้อมเงินทุนก็มามันก็เลยบูมสุดๆ แบบที่เราได้ยินข่าวกัน ตึกสูง คาสิโนขึ้นเต็มไปหมดเลยช่วงนั้น
ใช่ครับ ช่วงปลายปลายทศวรรษ สองพันสิบ นี่คือจุดพีคเลย เงินจีนนี่ไหลเข้ามาแบบ เอ่อ เร็วและเยอะมากๆครับ เอาแค่ปี สองพันสิบเก้า ปีเดียวนะ มีการอนุมัติโครงการลงทุนในสีหนุวิลล์นี่ มูลค่ารวมๆกัน สี่พัน กว่าล้านเหรียญสหรัฐ
สี่พัน ล้านเหรียญ
จากเมืองเงียบๆกลายเป็นเมืองแบบคึกคักทั้งวันทั้งคืนเลยเหรอ เรียกว่าพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ ตึกสูง เสียดฟ้า โรงแรม คอนโด ร้านอาหาร ห้างสรรพสินค้า ผุดขึ้นมาเยอะมาก แต่ที่เด่นสุดๆเลยนะ เป็นสัญลักษณ์ของยุคนั้นก็คือคาสิโนนี่แหละครับ
คาสิโนนี่เยอะมากจริง ๆ ใช่ไหมคะ
มีรายงานว่าได้ใบอนุญาตไปเป็นร้อยเลยนะ ร้อยห้าสิบ แห่ง แต่ที่เปิดจริง ๆ อาจจะน้อยกว่านั้นหน่อย ประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบ แห่ง แต่ก็ถือว่าเยอะมากๆแล้ว ป้ายนี่กลายเป็นภาษาจีนเกือบหมดเลย แทบไม่เห็นภาษาเขมรหรืออังกฤษแล้ว
แล้วสวรรค์ของ backpacker อย่างหาดโอเทรสล่ะคะ โดนผลกระทบไปด้วยไหมคะ
โดนเต็มๆครับ จากหาดเงียบๆ สวยๆ ก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของเมืองที่วุ่นวายไปเลย มีแต่การก่อสร้าง บังกะโลเล็กๆ ร้านค้าของชาวบ้านเดิมๆ ก็ค่อยๆ หายไป ถูกแทนที่ด้วยโครงการใหญ่ๆ หรือไม่ก็โดนตึกบังวิวหมด
ไม่ใช่แค่ตึกรามบ้านช่องสิคะ คนก็เปลี่ยนไปด้วยไหมคะ ได้ยินว่าคนจีนเยอะมากๆเลยช่วงนั้น
ใช่ครับ มีการประเมินกันว่าช่วงก่อนปี สองพันสิบเก้า เนี่ย สัดส่วนคนในสีหนุวิลล์อาจจะเป็นคนจีนสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะ
ครับ ทั้งคนที่มาทำงาน มาลงทุน แล้วก็นักท่องเที่ยว รวมๆกันนี่อาจจะเป็นแสนคนเลย ทำให้เอ่อโครงสร้างประชากรมันเปลี่ยนไปเยอะมาก
แล้วคนท้องถิ่นเดิมล่ะคะ เขาอยู่กันยังไง ปรับตัวทันไหม ได้ประโยชน์จากการเติบโตนี้บ้างหรือเปล่า
อันนี้เป็นประเด็นที่เอ่อซับซ้อนแล้วก็น่าเห็นใจนะครับ คนท้องถิ่นไม่น้อยเลยถูกผลักออกจากทำเลดีๆ กลางเมืองริมหาด เพราะว่าราคาที่ดินมันพุ่งขึ้นไปแบบโอ้โหหลายสิบเท่าตัวเลย
อืม
แล้วปัญหากระทบกระทั่งเรื่องที่ดินก็ตามมาเยอะมาก เพราะหลายคนไม่มีเอกสารสิทธิ์แบบเป็นทางการ มีแค่หลักฐานซื้อขายกันเองแบบเดิมๆ ซึ่งมันมันใช้ในทางกฎหมายยาก ที่ดินก็เลยโดนกว้านซื้อไปทำโครงการใหญ่ ๆ หมด
กลายเป็นว่าโอกาสทางเศรษฐกิจที่ดูเหมือนจะเยอะแยะ มันไปกระจุกอยู่แค่บางกลุ่มเหรอคะ
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย ค่าครองชีพก็สูงขึ้น แต่โอกาสงานของคนท้องถิ่นจริง ๆ มักจะเป็นงานแรงงานระดับล่าง หรือบริการที่ไม่ต้องใช้ทักษะอะไรมาก เพราะธุรกิจส่วนใหญ่มันเป็นของคนจีน ใช้ภาษาจีนกันเป็นหลัก คนที่ได้ประโยชน์จริง ๆ ก็คือกลุ่มทุนกับเอ่อผู้มีอิทธิพลบางกลุ่ม
อืม
มีเรื่องเล่าขำๆ แต่สะท้อนภาพได้ดีนะ เขาบอกว่าเบียร์ที่นั่นถูกกว่าน้ำเปล่าอีก อาจจะเพราะกลุ่มลูกค้าหลักคือนักท่องเที่ยว นักลงทุนจีนมากกว่า
โห ฟังดูเป็นการเติบโตที่เร็วมาก แต่ก็แอบน่ากลัวนะคะ เหมือนไม่ค่อยมีการวางแผนรับมือเท่าไหร่
ใช่ครับ การพัฒนามันพุ่งไปที่อสังหากับคาสิโนแบบเร็วมากๆ โดยเฉพาะคาสิโนออนไลน์นี่เป็นตัวขับเคลื่อนสำคัญเลย แต่พวกโครงสร้างพื้นฐาน ถนน ไฟฟ้า ประปา การจัดการขยะเนี่ยมันตามไม่ทันครับ
อ่าฮะ
ปัญหาขยะนี่เกลื่อนเมืองเลย โดยเฉพาะตามชายหาดเนี่ยเป็นเรื่องปกติไปเลยช่วงนั้น กระทบสิ่งแวดล้อมหนักมากครับ
แต่ยุคทองหรือจะเรียกว่ายุคฟองสบู่ดีฮะ มันก็อยู่ได้ไม่นานเท่าไหร่ อะไรคือจุดที่ทำให้ทุกอย่างมันสะดุดลงแบบแรงๆเลยคะ
จุดเปลี่ยนจริง ๆ จัง ๆ เลย คือเดือนสิงหาคม สองพันสิบเก้า ครับ ตอนนั้นรัฐบาลกัมพูชาประกาศแบนคาสิโนออนไลน์ทั่วประเทศเลย
เอ้าเหรอคะ ทำไมล่ะคะกำลังบูมบูมอยู่เลย
การตัดสินใจนี้ค่อนข้างกระทันหันนะครับ มีการวิเคราะห์กันว่าส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจากแรงกดดันของรัฐบาลจีนเอง ที่เขากังวลว่าธุรกิจนี้มันเป็นช่องทางของอาชญากรรมข้ามชาติ การฟอกเงินอะไรพวกนี้ครับ
พอเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจแบบก้าวกระโดดโดนตัดปุ๊บ ผลกระทบมันก็โอ้โห รุนแรงทันทีเลยสิคะ
รุนแรงและเร็วมากครับ ทุนจีนเยอะมากที่เน้นทำคาสิโนออนไลน์เนี่ยเขาถอนตัวกลับแทบจะทันทีเลย โครงการก่อสร้างที่ทำทำอยู่ก็หยุดชะงักกลางคัน ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกันก็ปิดตัว คนงานตกงานกันมหาศาลเลย
แล้วยังมาเจอโควิดอีก ซ้ำเติมเข้าไปใหญ่เลยสิคะ
ใช่ครับ ซ้ำเติมหนักเลยทีนี้ พอโควิดมาการเดินทางหยุดหมด นักลงทุนนักท่องเที่ยว หายเกลี้ยง เมืองนี่เข้าสู่ภาวะซบเซาแบบหนักหนาสาหัสเลยครับ
ตึกที่สร้างค้างไว้หรือสร้างเสร็จแต่ไม่มีคนอยู่ ก็เลยกลายเป็นภาพที่เห็นได้ทั่วไปเลย
กลายเป็นปัญหาใหญ่ทิ้งไว้เป็นเหมือนอนุสรณ์สถานเลยครับ มีการประเมินว่าช่วงปลายปลายปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย อาจจะมีตึกสร้างไม่เสร็จเป็นพันแห่งเลยนะ
เป็นพันเลยเหรอคะ
ครับ พันกว่าแห่ง ตัวเลขล่าสุดอาจจะลดลงมาบ้าง แต่ก็ยังคาดว่ามีหลายร้อยหลังที่ยังสร้างไม่เสร็จแล้ว แล้วก็อีกเกือบเกือบสองร้อยหลังที่เสร็จแล้วแต่ร้างไม่มีคนอยู่ มันกลายเป็นเมืองร้าง ตึกร้างเต็มไปหมดเลย
สถานการณ์แบบนี้มันมันอันตรายนะคะ ตึกร้างเยอะๆแบบนี้มันกลายเป็นแหล่งซ่องสุมของพวกไม่ดีได้ง่าย ๆ เลย
แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริง ๆ ครับ ตึกร้างพวกนี้แหละ กลายเป็นทำเลทองเลย ของพวกกลุ่มอาชญากรรมข้ามชาติ โดยเฉพาะพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เครือข่ายหลอกลวงออนไลน์ต่าง ๆ เนี่ยเขาก็เข้ามาใช้ตึกร้างพวกนี้เป็นฐานปฏิบัติการเลย
ตัวเลขการลงทุนก็คงต้องพูดถึงแล้วนะคะ ดิ่งเหวเลยสิ
แน่นอนครับ จากที่เคยมีเงินลงทุนต่างชาติปีละเป็นหมื่นล้านดอลลาร์พอมาปี สองพันยี่สิบ ตัวเลขเหลือแค่ร้อยกว่าล้านเองครับ
โห ต่างกันลิบลับเลย
ครับ ธนาคารโลกถึงกับเคยออกมาเตือนเลยนะ เรื่องความเสี่ยงต่อเสถียรภาพทางการเงิน จากปัญหาภาคอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้างในกัมพูชาเนี่ย
แล้วนักลงทุนเดิมที่เขายังติดอยู่ล่ะคะ ก็คงลำบากแย่เลย
หนักเลยครับ หลายโครงการไปต่อไม่ได้ เงินจม แล้วก็เกิดปัญหากับเจ้าของที่ดินเดิมอีก เป็นคดีความกันยืดเยื้อไปหมด ในขณะที่การท่องเที่ยวเองก็เอิ่ม ก็ยังไม่ฟื้นอย่างที่หวังนะครับ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจีนที่เป็นตลาดหลักก็ยังกลับมาไม่เยอะเท่าเดิม
พอเมืองซบเซา ตึกร้างเยอะ ปัญหาอาชญากรรมก็ตามมาอย่างที่อาจารย์ว่า มันเหมือนเปิดประตูไปสู่ด้านมืดเลยนะคะ
สถานการณ์มันเอื้อจริง ๆ ครับ เกิดเป็นแหล่งรวมของแก๊งสแกมเมอร์ แก๊งหลอกลวงขนาดใหญ่เลย มีชื่อเรียกหลาย ๆ ชื่อนะ อย่าง Chinatown Zone เว่นฉาย หยวนฉู อะไรพวกนี้ ซึ่งความหมายมันก็ประมาณว่าเป็นแหล่งรวมของกิจกรรมผิดกฎหมาย การหลอกลวง อะไรทำนองนั้นครับ
แล้วสภาพข้างในโซนพวกนี้มันเป็นยังไงคะ พอจะมีข้อมูลไหม
จากรายงานต่างๆ ที่ออกมานะครับ เขาบรรยายว่ามันเหมือนเป็นเอ่อ compound ปิดอะครับ
คอมพาว
ครับ มีกำแพงสูงสูงๆมีลวดหนาม มีกล้องวงจรปิด มีการ์ดถืออาวุธคุมเข้มเลย คนข้างในนี่แทบจะถูกตัดขาดจากโลกภายนอก ล่าสุดก็เพิ่งมีข่าวใหญ่ไป ที่มีการปิดตัวแล้วก็ขนคนออกจากพื้นที่ไชน่าทาวน์โซนแบบกระทันหันตอนกลางดึกเลย ก็ยังเป็นที่สงสัยกันอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่
มีเรื่องเล่าจากคนที่เคยตกเป็นเหยื่อในนั้นออกมาบ้างไหมคะ มัน มันเลวร้ายขนาดไหน
มีหลุดลอดออกมาบ้างครับ ที่น่าสะเทือนใจมากๆ ก็อย่างกรณีของชาวเกาหลีใต้ที่เขาได้รับความช่วยเหลือออกมาได้ เขาเล่าว่าโดนหลอกมาทำงาน ด้วยข้อเสนอแบบดีมากๆ เงินเดือนสูงอะไรแบบนี้ แต่พอมาถึงก็โดนยึดพาสปอร์ต บังคับให้ทำงานหลอกลวงคนอื่นนะครับ
โห
ถ้าใครขัดขืนหรือพยายามหนี ก็จะโดนทำร้ายร่างกาย มีการซื้อขายตัวกันระหว่างแก๊งด้วยนะ
ซื้อขายตัวเลยเหรอคะ
ครับ มีการพูดถึงห้องทรมานที่ใช้ลงโทษคนที่ไม่ยอมทำตาม คือถูกปฏิบัติแบบโหดร้ายมาก ไร้มนุษยธรรมสุดๆ ครับ มันคือฝันร้ายเลยจริง
ฟังแล้วหดหู่มากเลยค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยว่าเมืองท่องเที่ยวสวยๆ จะกลายเป็นแบบนี้ไปได้
ๆ มีผู้นำชุมชนชาวเกาหลีในพื้นที่ท่านหนึ่งนะครับเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่า ทั้งเมืองสีหนุวิลล์แทบจะเป็นเหมือนคุก
โห คำพูดแรงมาก แต่ก็คงสะท้อนความจริงนะคะ
ครับ มันสะท้อนความรู้สึกสิ้นหวัง แล้วก็อันตรายที่มันแฝงอยู่ในเมืองได้ดีเลย แต่ก็ยังดีที่ยังมีรายงานว่ามีกลุ่มมิชชันนารีหรืออาสาสมัครที่เขาพยายามเข้าไปช่วยเหลือเหยื่อเหล่านี้อยู่บ้างนะครับ
ปัญหาตึกร้างกับปัญหาอาชญากรรมนี่มัน มันเชื่อมกันโดยตรงเลยนะคะ
มันเป็นวงจรที่น่ากลัวครับ เศรษฐกิจพัง ตึกร้างมันก็กลายเป็นแหล่งฟอกเงิน เป็นฐานปฏิบัติการขององค์กรอาชญากรรมที่เราเรียกว่าทุนสีเทา คือเงินทุนที่มาจากไหนก็ไม่รู้ อาจจะผิดกฎหมายเข้ามาสร้างอาณาจักรพวกนี้ มันก็ส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ ความปลอดภัยรุนแรงมาก มีข้อมูลด้วยนะครับว่าคนจีนบางกลุ่มพยายามใช้เงินซื้อสัญชาติกัมพูชาเลย เพื่อให้ทำธุรกิจสีเทาพวกนี้ได้สะดวกขึ้น เลี่ยงการตรวจสอบจากทางการจีนได้ง่ายขึ้น
แล้วตอนนี้ล่ะคะ สถานการณ์มันเริ่มดีขึ้นบ้างหรือยัง มีความพยายามจะแก้ไขปัญหานี้อย่างจริงจังแค่ไหนคะ
ความพยายามก็มีอยู่นะครับ ถ้ามองในแง่กายภาพเนี่ย ถนนหนทางหลายสายเขาก็ปรับปรุงดีขึ้นเยอะ ระบบระบายน้ำก็ดีขึ้น แต่แน่นอนว่าภาพตึกร้างเยอะๆเนี่ย มันก็ยังเป็นปัญหาที่เห็นได้ชัดอยู่ ร่องรอยความเสียหายจากการก่อสร้างที่หยุดไป มันก็ยังอยู่เต็มไปหมด
แล้วทางรัฐบาลเขามีแผนหรือมาตรการอะไรออกมาบ้างไหมคะ ที่เป็นรูปธรรม
ล่าสุดเลยครับ เมื่อต้นปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เอง เขาประกาศโครงการพิเศษเพื่อส่งเสริมการลงทุนในจังหวัดพระสีหนุ ปี สองพันยี่สิบสี่ ออกมา ถือเป็นความพยายามครั้งสำคัญเลยนะ ที่จะดึงการลงทุนรอบใหม่เข้ามา
อ๋อ มีมาตรการอะไรน่าสนใจบ้างคะ
ก็มีหลายอย่างครับ ทั้งลดหย่อนภาษีต่างๆ อำนวยความสะดวกเรื่องใบอนุญาต แล้วก็มีนโยบายให้วีซ่าพิเศษระยะยาว สาม ปีเลยนะ ให้กับชาวต่างชาติที่ลงทุนซื้อหรือเช่าอสังหาริมทรัพย์ที่มูลค่าสูงหน่อย อันนี้ก็เพื่อกระตุ้นตลาดอสังหาโดยตรงเลย
เหมือนส่งสัญญาณว่าเอาหลักพร้อมจะเริ่มใหม่แล้วนะ แล้วก็อยากให้คนมาช่วยสะสางปัญหาเก่าๆด้วย
ใช่ครับ เป้าหมายก็คือ ดึงนักลงทุนให้เข้ามาช่วยสานต่อโครงการที่มันค้างๆอยู่เนี่ย แล้วก็ลงทุนในโครงการใหม่ ๆ ด้วย ควบคู่ไปกับการปรับทิศทางพัฒนาเมือง ให้มันเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษแบบเอ่ออเนกประสงค์มากขึ้น ไม่ใช่พึ่งแต่คาสิโนอย่างเดียว แต่หันไปเน้นอุตสาหกรรมที่หลากหลาย แล้วก็พัฒนาเรื่องโลจิสติกส์ โดยมีท่าเรือน้ำลึกสีหนุวิลล์เป็นหัวใจสำคัญ
การเปลี่ยนจากเมืองคาสิโนไปเป็นศูนย์กลางโลจิสติกส์อุตสาหกรรม ดูเป็นทิศทางที่ดีนะคะ แต่ความท้าทายคงไม่ใช่เล่น ๆ เลย
ใหญ่หลวงมากครับ เอาแค่ปัญหาตึกร้างอย่างเดียวนะ ประเมินกันว่าอาจจะต้องใช้เงินลงทุนเพิ่มอีกเป็นพันล้านเหรียญสหรัฐเลยนะ กว่าจะทำให้มันเสร็จสมบูรณ์ได้
พันล้านเหรียญอีกแล้วเหรอคะ
ครับ นี่คือโจทย์ใหญ่เลย ว่าจะหาเงินจากไหน ในเมื่อนักลงทุนเดิมก็ยังเข็ดๆอยู่
การจะกลับไปพึ่งจีนอย่างเดียวเหมือนเดิมก็คงไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุดแล้วมั้งคะ
ใหม่ๆ เป็นเรื่องจำเป็นมาก
แล้วเรื่องการพัฒนาท่าเรือให้เป็นศูนย์กลางโลจิสติกส์จริง ๆ จังๆล่ะคะ มีแผนอะไรที่ชัดเจนหรือมีความคืบหน้าบ้างไหม
ท่าเรือนี่คือหัวใจของการพลิกฟื้นระยะยาวเลยครับ มีข้อเสนอแนะเชิงเทคนิคหลายอย่างที่ต้องทำเลยนะ เช่น พัฒนาระบบดิจิทัล เชื่อมข้อมูล ปรับปรุงถนน รางรถไฟที่เชื่อมกับท่าเรือ จัดการตู้คอนเทนเนอร์ให้มีประสิทธิภาพ ลดความแออัด แล้วก็เพิ่มขีดความสามารถของท่าเทียบเรือ เช่น เพิ่มเครน ขุดลอกร่องน้ำอะไรพวกนี้ ซึ่งทั้งหมดนี่ใช้ทั้งเงินทั้งเวลาเยอะมากครับ
ฟังดูเป็นงานช้างเลยนะคะ ต้องทำพร้อมๆกันหลายอย่างเลย ทั้งแผนต้องดี การจัดการต้องเป๊ะ ทรัพยากรก็ต้องถึง
ถูกต้องครับ แผนแม่บทเขาก็มีอยู่แล้วแหละ แต่การจะเอาไปปฏิบัติให้มันเกิดผลจริง ๆ เนี่ย มันต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกฝ่าย และที่สำคัญสุดก็คือทรัพยากรเนี่ยแหละครับ ซึ่งก็ยังเป็นคำถามใหญ่ว่า ความพยายามทั้งหมดนี้ มันจะเพียงพอไหมที่จะพลิกฟื้นสีหนุวิลล์ให้กลับมามีชีวิตชีวาได้จริง ๆ แล้วจะกลับมาในรูปแบบไหน เพราะภาพสวรรค์ของนักเดินทางแบบเดิมๆที่เราคุยกันตอนต้น อันนั้นคงคงยากแล้วแหละครับ ที่จะกลับไปเป็นแบบนั้นได้
ค่ะ จากสวรรค์ริมหาดที่เคยเงียบสงบ กลายมาเป็นยุคบูมสุดขีดของคาสิโน ที่เติบโตแบบแทบจะไร้การควบคุม แล้วก็ดิ่งลงอย่างรวดเร็ว กลายมาเป็นเมืองร้างที่โดนปัญหาอาชญากรรมรุมเร้า ก่อนจะมาถึงความพยายามครั้งใหม่ที่จะสร้างอนาคตที่แตกต่างออกไป เรื่องราวของสีหนุวิลล์นี่มันซับซ้อนแล้วก็ให้บทเรียนเยอะมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ มันสะท้อนภาพความซับซ้อนของการพัฒนาที่มันรวดเร็วเกินไป ความทะเยอทะยานทางเศรษฐกิจที่อาจจะมาพร้อมกับต้นทุน ทางสังคม สิ่งแวดล้อม แล้วก็ด้านมนุษยธรรมที่เราอาจจะคาดไม่ถึง อนาคตของสีหนุวิลล์ก็ยังคงเป็นเครื่องหมายคำถามใหญ่อยู่นะครับว่าจะฟื้นคืนกลับมาได้ยังไง แล้วจะกลายเป็นเมืองแบบไหนต่อไป เป็นเรื่องที่เราคงต้องจับตาดูกันไปอีกยาวๆเลยครับ